มาฟังสื่อท้องถิ่น Atlanta เป็นต้องเขียนข่าวน้องลิซ่ายกให้ลิซ่าเป็นเสียงเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาส่องน้องลิซ่าและลิซ่ามนุบาลสาวน้อยมหัศจรรย์หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะ ศิลปินชื่อดังระดับโลก ล่าสุดนะคะ ทางสมาชิก BLACKPINK ได้มีการเปิดฉาก World Tour รอบโลก BORNPINK ค่ะ เปิดฉากการแสดงแรกที่กรุงโซล ต่อมาที่ดัลลัสสหรัฐอเมริกาแล้วแสดงที่ฮูสตันค่ะแล้วก็จะทัวร์เจ็ดเมืองในอเมริกาเหนือในทันทีนะคะ แสดง สิบ รายการใน เจ็ด เมืองที่แตกต่างกัน ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาและแคนาดาและทั่วโลก ล่าสุดนะคะ ทางสมาชิกได้แสดงที่ Atlanta ค่ะ ก็ทำให้ติดแท็กหลายแท็กด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น BLACKPINK World Tour สองพันยี่สิบสอง Born Pink in Atlanta สมาชิกได้รับเสียงชื่นชมมากมายทั่วโลกค่ะ สื่อต่างประเทศหลายสำนักนะคะ ต่างก็ลงข่าวเขียนข่าว เขียนข่าวกันรัวๆเลยนะคะ ทางสื่อท้องถิ่น Atlanta นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักข่าวค่ะ ที่ได้มีการลงข่าวเขียนข่าวชื่นชมสมาชิก และมีการพาดหัวว่าซุปเปอร์สตาร์เคป๊อปนำความสนุกนำความมันมาสู่สเตทฟาร์มอารีนาและชื่นชมน้องลิซ่านะคะว่าเสียงเชียร์ที่ดังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับลิซ่ากับการแสดงเพลงฮิตของเธอลลิสาและเพลง Money ในเนื้อหาข่าวนะคะมีการบอกว่าสมาชิก BLACKPINK แสดงเพลงฮิตอย่าง Pink Venom เพลง Shut Down ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์จาก K-POP ที่แท้จริง ทางยอดขายอัลบั้มหลายล้านอัลบั้มรวมถึงการติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ด การทัวร์สหรัฐอเมริกาและรอบโลก ยังบอกต่ออีกว่าเป็นการออกแบบท่าเต้นที่ยอดเยี่ยม เนื้อเพลงมีทั้งเกาหลีและอังกฤษผสมผสานกันได้อย่างดี สิ่งที่น่าดึงดูดก็คือสมาชิก BLACKPINK สามารถเข้าถึงผู้ชมได้ง่าย พวกเขามีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆที่ดี อย่างไรก็ตามนะคะ เพียงไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ สมาชิก BLACKPINK ก็จะทัวร์ที่แฮมิลตันนะคะ ในวันที่ หก และ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ สองวันติดต่อกันที่เฟิร์สทันทาดิโอเซ็นเตอร์นะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ